ส่วน การดึงดูดเหมือนสิ่งที่ดีหรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราทำตัวยังไง อย่างเช่นช่วงนั้นนะฝนร้อนเงิน ฝนยอมรับว่าฝน no choice พี่ ถ้าใครไม่เคย ทุกข์ไม่เคยตกอับเรื่องเงินน่ะ ฝนคนหนึ่งนะฝนเป็นคนที่ไม่ได้รวยอะไรมาก แต่เมื่อก่อนฝนทำธุรกิจจิวเวลรี่ได้ปังมากรู้ป่ะ ฝนไม่ได้พึ่งโซเชียลเลยนะ ฝนจับต่างชาติล้วนๆ กลุ่มตลาดต่างชาติ เริ่มแรกฝนมีหน้าร้านอยู่บิ๊กซีพระรามสี่เป็นร้านใหญ่ไว้เป็นเหมือนโชว์หน้าร้านอะเหมือนอ้างอิงอะเฮ้ยจะขายได้ไม่ได้คือเปิดทิ้งไว้ช่างแม่งมัน ยอมเสียค่าที่สี่หมื่นช่างมันขอให้ร้านดูสวย แล้วเราก็มาหาตลาด ในตลาดกลางคืนที่ต่างชาติ เปิดแยกต่างหาก มันก็เลยเพิ่มทีละร้านละร้านเป็นทั้งหมดสามร้าน แล้วจากนั้นเนี่ยมันรุ่งมากจนกำลังจะเปิดร้านที่สี่ คือดักซอยอ่ะ คุณเข้าใจปะแล้วพอที่ต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมองว่าเฮ้ยร้านนี้สวยจังเลย เราก็จะโชว์ว่านี่นะ มันน่าเชื่อถือนี่ฉันมีเว็บไซต์ด้วยนะนี่ฉันมีร้านใหญ่อยู่ที่สุขุมวิทนะ มันมันมีประโยชน์มาก ฝนก็เลยบูม double เลยค่ะ เป็นแสนเดือนละเป็นแสน คือทำงานชนิดแบบไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อน ร้านเออฝนคุมเองทั้งหมด แล้วก็มีของสุขุมวิทจ้างเด็ก จะขายได้ไม่ได้ช่างมัน คือเอาไว้เป็นหน้าร้านไว้โชว์เฉยๆ ไว้อ้างอิงว่าเฮ้ยฉันมีร้านใหญ่นะ ถ้าใครจะมาซื้อของจากฉันเนี่ยมั่นใจได้ว่าฉันไม่ได้กระจอก การขายของแต่ละอย่างมันก็เลยอัพราคาได้ทั้งหมด แล้วการเลือกซื้อของเนี่ยมันเราก็จะไปเลือกตามแหล่งที่มันแปลกๆ อย่างเช่น ไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเอาของที่เชียงใหม่ เราเน้นขาย story อย่างอย่างเช่นเครื่องประดับแฟชั่นเนี่ย ไปซื้อสำเพ็งร้านแต่ละร้านมันก็เอามาจากสำเพ็งสำเพ็งทั้งหมด ทั้งๆที่มันเป็นงานเชือกถาก ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นงานเชือกถากถ้าไปเอาจากสำเพ็งสำเพ็งก็มีหมด ร้านอื่นเขาก็มีเหมือนเรา ต่อให้เราอัพราคามันก็อัพไม่ได้ แต่เราไปเอาของมาจากเชียงใหม่แล้วยอมบินไปไปเที่ยวด้วย แล้วก็ไปเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งถากเป็นกะเหรี่ยงนั่งถาก เราก็เอามาแล้วเราก็มาอัดวิดีโอว่าเนี่ยนะ เนี่ยฉันซื้อมาจากผู้หญิงคนนี้มันมี story แล้วฝรั่งต่างชาติจะชอบอะไรที่มันมี story นะคะ เขาก็จะซื้อ ฝนทำธุรกิจตรงนั้นมา ยอมรับว่ารุ่ง จนมีเงินเก็บ แต่ไม่เคยไม่เคยมีเงินเก็บถึงล้านนะ <laughs> เข้าใจว่าแต่รู้สึกว่าภูมิใจที่หาเงินได้ด้วยตัวเอง นะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวได้บ้างบางส่วนนะคะ ฝนแค่มาล้มตรงที่มีโควิด ซึ่งการปิดตัวลงเราไม่รู้ว่าระยะเวลาการปิดตัวเท่าไหร่ ซึ่งในร้านในห้างมั่นใจอยู่แล้วว่ามันต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือน อ่าตลาดปิดเออเดี๋ยวต้องมีการปิดล็อกดาวน์นะครับ อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนั้นฝนไม่รู้หรอก เอาเหรอเฮ้ยค่อยไข้หวัดอะไรว่ามันจะมาระบาด ปิดร้านเลยเหรอ โอเค ปิดร้านตลาดปิดไม่เป็นไรเขาลดค่าเช่าให้โอเค แต่ในร้านต้องดำเนินต่อไป แล้วคราวนี้อ้าวพอมาปุ๊บประกาศอัปเดตใหม่ปิดเดือนนึงครับชิบหายละ เดือนนึงชิบหายละเอาตรงไหนดีวะจริงเหรอปิดเดือนนึงเหรอใช่ เราเอาอีกร้านหนึ่งทำไงก็ต้องแบกพอแบกปุ๊บปิดเดือนนึงนี่บรรลัยเลยนะทั้งนั้นที่เพราะว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยหมุนจากตลาด ตลาดนักท่องเที่ยวทั้งหมด แล้วพอมาเดือนนึงไม่พอนะปิดสองสามเดือนสามเดือนเลยเหรอ เฮียแล้วสามเดือนกูจะทำยังไงกับแบกค่าเช่าในห้างวะถ้าตลาดอันนี้เงียบนะในห้างไม่เหลือ ต้องจ่ายเต็มอยู่แล้วสี่หมื่นกว่า ฝนก็เลย กูต้องปิ้งไส้กรอกแล้วต้องต้องหาของกินแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น นะ ปิ้งไส้กรอกข้างถนนเพื่อเอามาประทังเลี้ยงตัวเองพยายามไงก็ได้หารายได้ให้ได้วันละสามพัน ตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวหลังจากนั้น ขายไส้กรอกปิดร้านนี่ก็ยับเยินแล้วนะขายไส้กรอกแม่งก็บรรลัยแล้วนะ มีช็อตเด็ดกว่านั้นอีกประกาศล็อกดาวน์คราวนี้เหรอพี่ ล็อกดาวน์เลยเว้ยคือห้ามขายแม้กระทั่งไส้กรอก ตากแดดนี่ซวยแล้วนะ <laughs> ปิดล็อกดาวน์นี่จบเลยนะกูอุตส่าห์สู้ชีวิตสู้ชีวิตนะและเทคนิคการทำงานในเอ่อขายไส้กรอกเนี่ยฝนไปตั้งร้านตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เพราะมันต้องเอารถไปจอดตั้งร้านหลังจากนั้นก็ต้องเอารถมาเก็บไว้ที่อพาร์ตเมนต์ทำงานแถวบ้านหลังจากนั้น ถ้าเรายืนปิ้งหมูปิ้งช่วงเช้าเอ่อตีห้าเอ่อตีห้าครึ่งถึงประมาณแปดโมงอ่ะตีว่าไม่เกินเก้าโมงเราก็จะได้ประมาณเก้าร้อยบาท ได้เงินเข้ากระเป๋า แต่ถ้าเรายืนนานหน่อยยันบ่ายสองเราต้องขายไส้กรอกอีสานช่วงเที่ยง เราจะได้เงินเพิ่ม สรุปเบ็ดเสร็จ ฝนต้องยอมหน้าพังพี่อันนี้นี่คือแต่งหน้านะมันก็เลยมองไม่เห็นฝนหน้าพังค่ะน้ำมันทุกอย่างแตกก็คือใส่หน้าเลยหลังจากนั้นก็ ทำไงก็ได้ให้ได้เงินให้ได้มากที่สุดมันจะไม่ถึง สามพัน หรอกอาจจะ สองพัน กว่าๆบางที สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยในช่วงที่ปิดร้าน นี่บรรลัยหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมตลาดนีออนอยู่ๆเทกระจาดเลยจ้ะ ขายที่ไปเลยเหมือนประมาณว่า คนที่มีร้านในนั้นน่ะฝนมีสี่ร้านพี่ อยู่ๆเขาขายทั้งทั้งแผ่นดินทั้งที่ดินน่ะ แล้วเขาเทไหมคะฟิลเทอ่ะคราวนี้แหละต้องมานั่งย้ายร้านก็ไม่ไร้วี่แววที่จะเปิดร้านอีกทีไม่รู้จะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ ก็เครียดเครียดมากยอมรับถ้าใครถ้าคุณไม่ ไม่มาเป็นฝนนะคุณจะไม่รู้รู้ป่ะ แล้วช่วงที่ฝนขายไส้กรอกไม่ได้ถ้าคุณเป็นแฟนคลับฝนจริงๆคุณจะเห็นตอนที่ฝนเริ่มทำงานออนไลน์ครั้งแรกคือการมาเข้าสู่แพลตฟอร์มของ TikTok นี่แหละ ฝนก็ไม่รู้จะไลฟ์ยังไงอายก็อายอุ้ยตายแล้วทำไงดีวะเออกูต้องเซ็กซี่ใช่ไหมฝนแต่งชุดเหมือนแม่เบี้ยเลยรู้ป่ะ ปิ้งโชว์ไงเอาเตามาปุ๊บในอพาร์ตเมนต์นี่แหละโอ้โหพี่ควันไม่ต้องพูดถึงเนี่ยในห้องเนี่ยมีแต่ควันไฟนะคือแบบเราต้องทนเอาเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยขายไส้กรอกพี่คะหนูขายไส้กรอกค่ะออเดอร์ได้นะคะทั้งที่ฝนไม่รู้เรื่อง Delivery เลยรู้แค่ว่าวิธีบ้านๆเลยนะถ้าพี่เห็นไส้กรอกอยากอุดหนุนหนูก็สามไม้ห้าสิบนะคะส่งแบบสดนะคะเอาน้องอยากกินตอนนี้ก็สั่งมาได้เลยค่ะคุณรู้ไหมฝนต้องปิ้งไส้กรอกเสียเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ภาพ ภาพตอนปิ้งไส้กรอกอะ มาโชว์ในไลฟ์ว่าให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันขายไส้กรอกนะออเดอร์ฉันหน่อยสิแต่มันไม่ซื้อกันมันมาดูแม่ค้าการใส่ชุดแม่เบี้ยเออแล้วคราวนี้เริ่มแล้วชิบหายแล้วปิ้งทิ้งทำไงดีว่าจะทิ้งก็เสียดายกินพอกินปุ๊บอ้วนเลยครับ <laughs> ก็เห็นในอีจันไหมอ้วนมาก my god คือด้วยความที่แบบประหยัดไงทำไส้กรอกปุ๊บขายไม่ได้ก็กินเองบางทีก็แจกเข้าไปแต่ส่วนใหญ่ก็กินนะกินพอมันอิ่มปุ๊บชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้แหละทำงานกินพออิ่มปุ๊บ มันก็วันต่อวันมันก็เลยกลายเป็น กินแต่ไส้กรอกมันก็เลยอ้วนพอกินเสร็จแล้วก็นอนแล้วบวกกับภาวะเครียดสะสมมันเครียดจริงๆพี่ แล้วจุดเปลี่ยนของการมาขายกางเกงในมันมาจากตรงนี้ เรามาขายคราวนี้เราก็จะดูด้วยว่าเราจะขายอะไรที่มันไม่เสียต้นทุนไส้กรอกเนี่ยปิ้งทิ้งปิ้งทิ้งเนี่ย มันเสียสู้ฟรีซไว้ก่อนรอว่าเขาจะกลับมาให้ขายอีกทีเมื่อไหร่ ฝนก็เลยต้องมานั่งขายเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อธรรมดาที่ฝนใส่เลยค่ะ นะคะเอาไหมคะร้อยห้าสิบค่ะนี่นะคะมือสองนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนซื้อพี่ สถานการณ์อย่างเคสฝนบังคับล้วนๆอย่ามาบอกว่าอีต้องอย่างนั้นต้องงี้สิคนต้องสั่งต้องงั้นต้องนี้ต้องขายนู่นนี่นั่นมึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้นะจ๊ะ อ่ะพอมาขายตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีคนเกลียนนี่แหละค่ะ จะขอบคุณก็คงต้องขอบคุณน้องพี่ไม่อยากได้เสื้อยืดอ่ะ พี่อยากได้กางเกงใน ฝนนะตอนนั้นในไลฟ์สด อ้าวกางเกงในเฮ้ยกูขายเสื้อยืดมึงจะมาทักขายกางเกงในเหรอมึงนี่นะแต่เราต้องยิ้มเออค่ะ เพิ่งถอดอยู่พอดีเลยค่ะมีอยู่ตัวเดียวค่ะงานวิกตอเรียค่ะสนใจก็ให้ราคามานะคะหนูประมูลค่ะ ใครจะไปคิดว่ามันจะประมูลกันจริงๆพระเจ้าช่วยตอนนั้นหกสิบเจ็ดคนไปมาปุ๊บพอบอกเรื่องนี้เท่านั้นแหละคนมันให้ราคากัน จนยอดดูตอนนั้นน่าจะหลักร้อย แล้วมันมีคนหนึ่งที่ปิดถึง สามพัน บาท ฝนก็คิดในใจมันก็คงเกลียนนั่นแหละแหมสามพันมึงไม่โอนหรอกเอาสิมึงเก่งจริงมึงโอนดิเอาโอนมาเนี่ยกูรอเนี่ยอ่ะรอเงินเข้าเนี่ย ปรากฏว่าเงินเข้าจริง นะตอนนั้นฝนกราบงามๆเลยนะพี่ห่านขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ขอบคุณมากค่ะนั่นคือก้าวแรกเราดีใจนะ สามพัน เนี่ยมันคือเงินก้อนนะเว้ย นะคะถ้าใครคุณคิดว่าเอ้ยจิ๊บจิ๊บเศษเด่นคนแต่ถ้าเป็นผมหรือถ้าเป็นหนูหนูไม่ขายหรอกนะเสียศักดิ์ศรีหนูคุณแบบบุคลิกผู้หญิงอะหนูเป็นคนที่แบบหนูไม่ใช่งานแบบตกต่ำอย่างพวกพี่บางคนมันโลกสวยแบบนี้ก็มีอุ้ยแค่สามพันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่สำหรับฝนตอนนั้นมันมีค่ามาก สามพัน เราก็แพ็คด้วยความดีใจเอาแล้วประกาศปิดเนี่ยหลังจากนั้นฝนวางไลฟ์เลยนะแล้วก็ทำเป็นแพ็คว่านี่นะเนี่ย work from home มิติใหม่แห่งการค้าขายนี่นะคะแพ็คกางเกงในเตรียมส่งนะคะหลังจากนั้นปุ๊บวันรุ่งขึ้นอมรินทร์เอาไปออกแซบออกดังแบบงงๆเลยนะ ฝนตื่นขึ้นมาปุ๊บ โอ้โหสายเข้าเยอะมากพี่ อย่าส่งติ๊กเกอร์มาขอบคุณมากนะอย่าส่งมาฝนฝนเปลี่ยนเป็นเงินไม่เป็นเปลืองตังค์พี่เปล่าๆ <laughs> ขอบคุณในน้ำใจแต่นะหลังจากนั้น ดังแบบงงๆเลยพี่ ไปทางไหน ก็มีแต่คน <laughs> เรียกว่าน้องกางเกงในบางคนเขาไม่รู้ชื่อนะแต่เขารู้ว่าให้คนเนี้ยแบบ เออให้แบบเฮ้ยแม่งกางเกงในอ่ะเข้าใจป่ะเรียกไว้ก่อนเลยคราวนี้ปัญหาของมันคือที่ยุติ การขายไส้กรอกเพราะเราเป็นกระแสไปแล้ว รายการแรกที่ออกคือของโกบอยที่ไปเพราะอะไรรู้ไหมเขาเสนอเงินเป็นจำนวน ห้าพัน ตอนนั้นตาลุกวาวกูไม่สนนะรายการอะไร จะให้สัมภาษณ์แนวไหนไปหมด เขาคือ ห้าพัน น่ะ ค่าออกรายการฝนก็ไปนะมองตรงๆเลยว่าเอามองแค่เงิน ต่อยอดช่วงนั้นฝนเชื่อว่าวิกฤตโควิดเนี่ยอะไรที่ทำแล้วได้เงินทำบางคนอาจแอบทำเร็วลับๆเพียงแต่เขาไม่พูดแต่ฝนขออย่างเดียวคนล้มอย่าข้าม คุณเห็นคนที่ล้มหรือเขาเจอวิกฤตปัญหาเนี่ยสำหรับคุณอาจจะมองว่าเออจิ๊บจิ๊บถ้าเป็นผมผมไม่ทำอุ้ยถ้าเป็นหนูหนูไม่ทำหรอกขาดศักดิ์ศรี คุณไม่เป็นฝนคุณไม่รู้หรอก รายจ่ายแม่งจะมาอยู่วันสองวันอยู่แล้ว เงินอยู่ตรงหน้าเงินก้อนตัวก็ไม่ได้เสียก็แค่ของสินค้าขายไปแล้วได้เงินมา ฝนคิดแค่นี้พี่ แต่ถ้าบางคนโลกสวยมานู่นนี่นั่น เขาไม่เป็นเราเขาไม่รู้จริงๆนะคะตอนนั้นสิฝนสิ่งที่ฝนดีไซน์เนี่ยฝนคิดดีที่สุดแล้ว แล้ว พอดังเป็นข่าวปุ๊บฝนร้องไห้ จิตตกฟูมฟายทะเลาะกับทางบ้านเพราะคนทางบ้านเนี่ยเป็นเขาเป็นแนวโบราณเขาไม่เข้าใจ ทำไมต้องขายกางเกงในไอ้ไข่ขี้หน้าฝนไม่กลับบ้านในช่วงที่โควิดทุกคนเจอปัญหามีแต่คนอยากจะกลับบ้านเพื่อเซฟรายจ่ายแต่ฝนกลับบ้านไม่ได้ ฝนต้องทนขายไส้กรอกอยู่อย่างนั้น แล้ว มันก็มีอยู่วันหนึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเห็นข่าวแล้วเนี่ยเขาก็คงเอ็นดูอยากเนี่ย เอางี้เดี๋ยวพอดังเป็นข่าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูแลไม่ต้องอะไรหรอกเออเดี๋ยวพี่ให้เดือนละเท่านั้นเท่านี้แต่ก็ต้องเจอกันบ้างคือความหมายเนี้ยมันก้องในหัวเขาว่าเจอกันบ้าง อ๋อรู้แล้ว ไม่เป็นไรพี่ หนูดังด้านนี้แล้วหนูขายกางเกงใน มันมาพร้อมกับเงินเดี๋ยวหนูแค่หนูแค่ขายกางเกงในต่อไป คุณเชื่อไหม ฝนขายกางเกงในนะตอนนั้น แสนหกพี่ วีคแรกเมื่อก่อนไม่กล้าพูดนะ <laughs> กลัวคนหมั่นไส้อันนี้มันผ่านมาแล้วพี่ ฝนรับเงินแสนหกเว้ย รู้ป่ะ คุณจะบอกว่าโอ้โหกูต้องใส่กี่ตัวว่าแสนหก บางคนฝนไปไล่ไล่ดู statement เว้ยเพราะฝนงงมากคือฝนกลัวกูจะใส่ยังไงทันกูไม่รู้เลยว่าใครโอนมา มีแต่ผู้ใหญ่โอนมาให้ บางคนไม่ได้มีแม้แต่ contact กันนะเหมือนเขาช่วยเราเว้ย คุณเข้าใจว่า พอมา search ดูเนี่ยเวลาเรา print statement เรารู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้โอ้โหมีแบบคนนี้ด้วยเหรอเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะเขาเห็นข่าวเรา เขาช่วยเขาให้เราเว้ย เออมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ในมุมของความโชคร้ายมันมีความโชคดีหลังจากนั้นฝนใช้เงินอย่างประหยัด แต่การกลับไปขายไส้กรอกณตอนนั้นฝนมองว่ามันไม่ปลอดภัยรู้ป่ะเกิดมีการคุกคามหรือทำอะไรไม่ดีคือคนเราลอยพ่อพันแม่ คนที่มาสายด้านเนี้ยหรือชอบอะไรแนวเนี้ยบางคนมันมีมารยาทบางคนมันไม่มีมันไม่มีมารยาท เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้คือทำงานออนไลน์ปลอดภัยที่สุดคือการไม่ต้องเจอใครไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องไปเจอพบปะสังคมคนเราเราไม่รู้ใจ ฝนก็เลย มีกำลังใจปั้นตัวเองในโลกออนไลน์ขึ้นมา เมื่อก่อนไลฟ์สดขายกระทงกระถางประมงประมูลมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปทั้งๆที่ช่วงนั้นเวลาไลฟ์ทีไรก็มีแต่คนโจมตีเราว่าเราเสียเสียหายหายรู้แค่ว่าเราขายกางเกงในปุ๊บเขาด่าเราเลย แต่ช่วงนั้นฝนประมูลของในบ้านอย่างฟินมากรู้ป่ะ เออกระถางเอ่ยโอ่งเอ่ยเพราะเราอุ่นใจไงเข้าใจป่ะ เรามีกำลังใจจากแฟนคลับที่เขาเข้ามาช่วยบางคนไม่ได้ช่วยแค่พิมพ์คำว่า ผมนับถือคุณครับผมไม่เคยดูถูกคุณเลย ผมชอบในวิธีที่คุณทำ คุณเชื่อไหม สมมติคนติดตามฝนสองแสนคน กำลังใจฝนมีห้าคนเว้ย ที่พิมพ์เข้ามาแล้วฝนอ่านมันซ้ำๆในช่วงที่ฝนจิตตก บางคนว่าฝนอุ๊ย อุบาทขายของแบบนี้เสื่อมต่ำ เพราะเขาไม่รู้ไง ว่าฝนดิ้นรนอะไรมาบ้างบางคนก็บอกว่าผู้หญิงแบบนี้อย่าเอาไปทำพันเชียวไม่มีปัญญาไม่มีสมองไม่ไร้ค่า ฝนจะจะบอกว่าฝนมีค่าพี่ตัวฝนอยู่เฉยๆกูก็มีค่า ถ้าคนถ้าคุณบอกว่าไม่มีค่าขอโทษนะพี่ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นเงินได้หมดณปัจจุบันนี้นะ ฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าฝนไม่จำเป็นต้องมาไลฟ์เหมือนคนอื่นอีกแล้ว ที่แบบมาต้องเอาเป็นเอาตายเอาของนู่นนี่มาขายเพราะว่าฝนรู้ค่าของตัวเอง แล้วฝนภูมิใจกับมันฝนไม่ได้ต้องการที่แบบแม่งร่ำรวยนู่นนี่นั่น ฝนอยู่อย่างเงียบๆฝนมีความสุขอยู่เงียบๆมีเงินใช้โคตรสบายใจเลยรู้ป่ะ ทักทายได้ไลฟ์ทักทายได้เพื่อมา ให้ เอฟ ซี รู้จัก รู้ตัวตนเรา รู้วิธีคิดของเรา แต่เมื่อก่อนฝนยองตรงว่าฝนไลฟ์ด้วยความโหยหิวเงินมาก เพราะกลัวกลัวจะไม่มีเงิน แต่เวลาไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยเราเจอศัตรูเยอะมาก นะคะ แต่ตอนนั้นที่ฝนผ่านมาได้และยิ้มได้ เกิดจากแฟนคลับส่งกำลังใจทางข้อความ ฝนอ่านมัน คนอื่นมองฝนไร้ค่า แต่สำหรับคนนี้ คุณคือที่สุด คุณคือ คุณคือจุดเปลี่ยนในชีวิตผม ผมขายกางเกงในเหมือนกับคุณครับ แล้วผมขายได้ ใครจะคิด คือ ไอ้มันก็เลยทำให้ฝนน่ะอ่านข้อความคนคนนั้นซ้ำไปซ้ำมา คุณเชื่อไหมผู้ชายมันขายเว้ย มันบอกว่า คุณขายได้ทำไมผมจะขายไม่ได้ คุณก็เป็นลูกผู้หญิง คุณก็มีศักดิ์ศรี ผมก็เป็นลูกผู้ชาย ผมก็มีศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีของผมเนี่ย ผมไม่ได้ตัวคนเดียวนะครับ ผมเลี้ยงเมียเลี้ยงลูก ไก่แค่ผมขายกางเกงในให้กลุ่มเกย์ผมผิดตรงไหนวะ ตัวก็ไม่ได้เสีย มันเลยเดินตามทางแนวฝนเว้ย มันอินไว้ฝนให้ไปอยู่ในกลุ่มผู้ชาย ฝนก็เฮ้ยจะเข้ายังไงวะ พี่ฝน ผมอยากให้พี่อ่ะเข้ามาดูฝีมือในการขายของผม ผมก็ทำเหมือนที่พี่เลย อะไรอย่างเงี้ย เหรอ วิธีอะไรวะ เดี๋ยวผมจะอินไว้คุณเข้ามาในกลุ่มผม บอกเฮ้ยพี่อยากอวตาร มันต้องอวตารอยู่แล้วพี่ ในกลุ่มผมไม่มีแต่ผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เข้าไป ฝนแม่งโคตรดีใจเลย ฝนเป็นจุดเปลี่ยนของผู้ชายคนหนึ่งเว้ย มันเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยนะ รู้ป่ะ มาทำอาชีพแบบปกติมากเลยคือวิ่งไดรฟ์อ่ะ ไดรฟ์ส่งอาหาร messenger มั้ง มันไม่ใช่ Grab มันเป็น messenger วิ่งส่งเอกสารนี่แหละ แต่ช่วงนั้นเนี่ยงานก็น้อยอะไรเงี้ย ก็น้อยมันมาเจอข่าวฝนใช่ไหม ใครจะไปคิดว่ามันจะขายกางเกงในเว้ย หลังจากนั้นนะ ฝนก็แบบ อุ้ย จริงเหรอ อะไรเงี้ย ใช่พี่ ตอนนี้ฝนผมมามีเงิน แปดพัน อาชีพเสริมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ โอ้เหรอ เอ้ย ดีนะ อะไรเงี้ย ฝนก็เลยมีกำลังใจจากตรงนี้อย่างน้อยเนี่ย ฝนก็เป็นกำลังใจของเขา เขาก็เป็นกำลังใจของฝน ฝนก็เลยสู้ต่อไปเว้ย อะไรเงี้ย แต่บางคนแม่งไม่อินก็คือไม่กิน ไม่อินถูกต้องปะ ของพวกนี้มันเป็นเฉพาะกลุ่ม และฝนไม่ได้ขายแค่กางเกงใน เข้าใจปะ เสื้อยืดฝนก็มี ถุงมือก็มี ผ้านวมก็มี ปลอกหมอนก็มี เพียงแต่การลักษณะการพาดหัวข่าวของแต่ละสำนักเนี่ยมันไม่ปัง ถ้าจะบอกว่าเฮ้ย ผมฝน ผู้หญิงคนนี้ขายปลอกหมอนใช้แล้ว มิติใหม่แห่งการขายขายปลอกหมอนใช้แล้ว คุณอยากจะคลิกเข้าไปดูว่าไอ้แฮ่ก็แค่ปลอกหมอน เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลย เออ ปลอกหมอน ใครๆก็ขายปลอกหมอน ธรรมดามาก พอบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขายกางเกงในใช้แล้ว โอ้โห คลิก อะไรคลิกไว้ก่อนบางคนนะ คอมเมนต์นู่นนี่นั่น มันก็เลยดังไวไปไว กับการพาดหัวข่าว เออ มันมาอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่นะ ขายดีลองๆมาคือปลอกหมอนเว้ยเพราะมันแอบเมียได้ได้ดมกลิ่นแม่งอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่มันจะจินตนาการผ้าปูฝนก็ขายเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฝนใช้ผ้าปูแพง ไปมาปุ๊บเรามีแฟนคลับเรื่องพวกเนี้ย อ่ะปลอกหมอนเอาไปเลยร้อยห้าสิบเราก็ไปซื้อแบบถูกมาบอกพี่เอาต้นทุนแบบถูกหนูก็ต้องแบบเอาแบบถูกๆนะอ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสขอให้เป็นปลอกหมอนของน้องฝนผมจะเอามาใส่หมอนและอย่างนึงมันแอบเมียได้มันไม่มีอะไรแบบผิดปกติเข้าใจไหมก็เลยแบบเออโอเคเอาที่สบายใจเลยเออถ้าสิ่งที่เขาเอาไปเขาเกิดจากการชื่นชอบเราและเขารู้สึกว่าเขาดีใจที่ได้รับและเขาแบบกำลังใจอ่ะ ฝนก็โอเคนะเพราะฝนเชื่อฝนเคยนะครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ในวงการพวกเนี้ย ฝนเคยนะ ชอบแฟนคลับอยู่คนหนึ่ง ฝนมี moment feel นี้นะแต่ฝนไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ยคนนี้ทักมาโอ้โหเฮียแม่งเอากางเกงในกูไปกูอายมากเลยตอนนั้นทำตัวไม่ถูกเพราะว่าไม่น่าเชื่อเข้าใจป่ะหลังจากนั้นปุ๊บ ฝนกลัวมากฝนเลยใส่ดาวนี่ไปเต็มคาราเบลเลยเข้าใจป่ะในจริงอ่ะเขาไม่ได้ต้องการให้ฝนเพิ่มเติมอะไรหรอกแต่ฝนนะด้วยความที่แบบมันเขินนะเข้าใจป่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นคนเนี้ยแล้วคราวนี้ เขาก็ อ่ะทักมาฝนก็มีความรู้สึกว่าพี่ จะว่าไป พี่ก็ดังนะเออ หนูอยากได้ผ้าพันคอพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ส่งมาให้ แล้วพี่ เอาแบบไม่ซักนะพี่นะ <laughs> อย่าซักนะอย่าใส่ดาวนี่นะบอกเห็นไหมน้องน้องใส่ดาวนี่ให้พี่อ่ะพี่ก็คงต้องซักอะบอกว่านะหนูขอขอแก้ตัวใหม่แล้วกันเอาเอาผ้าพันคอพี่มาอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในที่จริงเราไม่ได้ไปแบบเสพกามานู่นนี่นั่นหรอกเราเป็นผู้หญิง แต่บางครั้งเนี่ย เราได้ของคนที่เราชอบมากๆมันมีค่าทางใจเว้ยเข้าใจว่า คือแบบอุ้ยเราได้ของคนนี้มาฝนไม่ได้มานั่งแบบนอนกอดหรืออะไรนะเว้ยรู้แค่ว่าแบบเฮ้ยกูได้ของคนนี้มาอ่ะดมสักทีนึงเฉยๆเข้าใจปะไม่ได้มีกลิ่นอะไรอ่ะก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เป็นมุมเฮ้ยคนนี้มันเหมือนเป็นของสะสมอ่ะเออประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับไอ้ที่ห้อยเนี่ยริมหน้าต่างไอ้ที่ตกแต่งในห้องเนี่ย ไม่ได้มีใช้อะไรเลยนะรู้แค่ว่าเรามองในมุมของศิลปะ เรามีอะไรแล้วก็มาแต่งห้องอ่ะมีของแนวนี้ห้องก็ต้องแบบโทนสีเทากรอบรูปก็ต้องเป็นมีความสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยมันคือความชอบเว้ย มันต้องดูด้วยว่า <laughs> คนเข้าใจกับคนไม่เข้าใจแล้วที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะเปิดรับความคิดของคนคนหนึ่งไหม บางคนมองว่าแบบฉันไม่อินกูไม่กูเลือกที่จะไม่รับฟังเลยคือปิดจบเลยก็กูไม่อินผู้หญิงคนนี้ขายกางเกงในกูไม่อยากรู้จักกูไม่ชอบเลวสำหรับกู คือคุณไม่ได้เปิดใจ ที่จะยอมรับ ฝนไม่ได้อาจคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องยอมรับ แต่คุณแค่เปิดใจเรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คุณอาจจะเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างก็ได้นะ ฝนถึงบอกไง ฝนโดนตัดสินจากการพาดหัวข่าว อาชีพที่ทำเยอะมากพี่ เมื่อก่อนฝนพยายามเปิดช่อง เปิดช่องทีไรก็โดนแบน จนฝนเหนื่อย เพราะเหนื่อยที่อยากจะมีช่องรวบรวมแฟนคลับให้เขาได้อธิบายไว้แก้ข่าว บางทีนักข่าวเอาเรื่องเราไปลงปะ เออเอาของเราไปลง พอลงปุ๊บเนี่ยเจอคอมเมนต์ลบๆเนี่ยเราอยากจะตอบ แต่เราตอบไม่ได้ เราคุมข่าวไม่ได้ เราก็เลยอยากจะมีช่องของเรา ที่แบบว่าเฮ้ยตอบทีละคอมเมนต์เนี่ยใครที่คิดแบบนี้นะ ฝนจะแจ้งให้ฟังฝนเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ตอนนั้นทำยอมรับว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการให้ทุกคนมาเข้าใจทั้งๆที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่ลูกค้าฝน อย่างเช่นร้อยคนฝนบอกฝนขายเกงในทุกคนแอดมาเนี่ยอาจจะแบบไร้สาระซะส่วนใหญ่ อาจจะเป็นสักแค่ห้าคนที่มาเป็นลูกค้านอกนั้นกระเลกระลาดมาหมดเลย บางคนหวังจีบนู่นนี่นั่น ทุกอย่าง feel นั้นวินาทีนั้นไม่มีใครคิดเรื่องการจีบจีบหรือ in love หรอก ให้ตายเหอะช่วงโควิด ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยคงคงคงไม่มานั่งเป็นภาระใครนะคะ บุคลิกอย่างฝนฝนเป็นส่วนใหญ่จะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำนะ <laughs> แล้วมันจะกระอักกระอ่วงสำหรับฝนมากน่าดูถ้าบุถ้าฝนกำลังแย่ แล้วคนเข้ามาจีบ แล้วฝนรีบคว้าเอาไว้ ฝนมองว่ากูไปต้องไปสร้างภาระมึงแน่นอน ฝนไม่เอา ฝนจะปิดจบกำแพงเลยก็คือไม่ยุ่งไม่เดทไม่อะไรทั้งนั้น ไม่คุยไม่ให้ความหวังใครนะคะ ก็นั่นแหละ ฝนก็เป็นสไตล์นี้นะคะ ใครมีอะไรจะถามถาม